พระวิทยากรและคณะทุกท่านค่ะ เรียนคณะครู นักศึกษาฝึกประสบการณ์ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ข้าพเจ้านางมริวรรณ วิวัฒน์วรนันท์นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดโครงการพัฒนาอบรมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนหนองโตงสุรวิทยาคม ประจำปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด จากการสังเกตการร่วมกิจกรรม โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียนนะคะ เริ่มตั้งแต่การลงทะเบียนจนถึงช่วงท้ายของกิจกรรม จะเห็นว่านักเรียนทุกคนให้ความร่วมมือและตั้งใจร่วมกิจกรรมได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอให้นักเรียนได้นำความรู้ หลักธรรมคำสอน และประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับในวันนี้จากคณะพระวิทยากรนะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ทั้งในด้านการเรียน การดำเนินชีวิต อย่างมีสตินะคะ ขอชื่นชมและขอบคุณคณะครูสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทุกท่าน รวมถึงผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ที่ดำเนินกิจกรรมไปด้วยความเรียบร้อย และที่สำคัญยิ่งขอกราบขอบพระคุณคณะพระวิทยากรทุกรูปที่ได้ทุ่มเทเสียสละแรงกายแรงใจในการพัฒนานักเรียนให้เป็นเด็กดีค่ะ กิจกรรมในวันนี้ได้จัดครบถ้วนสมบูรณ์ทุกกิจกรรม และสิ้นสุดลงแล้ว ข้าพเจ้าจึงขอปิดโครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรม ของนักเรียนสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนหนองตงสุรวิทยาคม ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะคุณครูมริวรรณวิวัฒน์วรนัยเป็นอย่างสูงยิ่งนะคะค่ะนักเรียนคะสำหรับกิจกรรมนะคะโครงการสู่ร่มอารามของเรานะคะก็ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนี้นะคะสำหรับคนที่มีแบบฝึกกิจกรรมอยู่กับตัวเองนะคะก็จะให้ตัวแทนนะคะของแต่ละห้องรวบรวมส่งที่คุณครูคณิษฐานะคะซึ่งคุณครูจะได้นำไปตรวจนะคะแล้วก็บันทึกคะแนนให้กับนักเรียนนะคะพวกเราที่มาเข้าค่ายในวันนี้ก็จะได้คะแนน